เราจะมาเริ่มกับแนวทางแรกกันเลยนะครับแนวทางนี้เป็นแนวทางชุดเน้นล่าง 3 ชุดนะครับของลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ ซึ่งหลังจากที่หลุดมา 2-3 งวดนะครับงวดที่แล้วก็กลับมาเดินดีอีกครั้งนะครับ เข้าชุด 18 นะครับ ตัวเน้นล่างตัวตรงเลยนะครับงวดนี้แล้วก็จะมาตามกันต่อเลยนะครับ ซึ่งชุดเน้นล่างนี้ให้ตัดมาจากเหลือตัวที่ให้ชุดเต็มนะครับล่างแล้วก็ชุดบนล่างเน้นมาให้ 6 ชุดนะครับแล้วก็จะมาดูชุดตัดล่างกันก่อนนะครับ3ชุดที่เข้าตั้งแต่งวดที่แล้ว ซึ่งงวดนี้ล่างเน้นคือ 62 02 แล้วก็ 63 นะครับ 62 02 กับ 63 ส่วนชุดตัดเหลือ 6 ชุดนะครับบนล่างคือ 75 80 46 85 92 แล้วก็ 96 นะครับเป็นชุดตัดแล้วนะครับของลือลั่นสนั่นเมืองงวดนี้เพื่อนๆคนไหนที่ติดตามนะครับมาเซฟกันไว้ได้เลย
ล่างหางเดียวนะครับจากแอดไอติมนะครับแอดไอติมบอกว่าล่างตรงๆหางเดียวงวดที่แล้วให้18มางวดนี้ให้15ตรงกับเลขของจำนวนตัวอักษรเลยนะครับ5115แคปหน้าจอไว้เลยนะครับจากแอดไอติมนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับแอดไอติม
ต่อที่แนวทางนะคะเป็นตารางนะคะเป็นตัวเด่นของอาจารย์ซัมสอสุขสันต์นะคะงวดที่ผ่านมาก็มา2ตัวล่างนะคะ มีเลข1หลัก10แล้วก็เลข8นะคะหลักหน่วย แนวทางงวดต่อไปนะคะท่านไหนที่จะนำไปจับตัวเด่นนะคะของอาจารย์ซัมสอสุขสันต์งวดของวันที่16พฤษภาคม2564ตัวเด่นนะคะมีเลข6เลข4เลข0เลข3
ไปกันต่อนะคะของแอดสุยบ้างนะคะงวดที่ผ่านมาก็หลุดด้วยเช่นเดียวกันนะคะขอส่งกำลังใจนะคะให้ทุกท่านกลับมาทำผลงานค่ะงวดนี้นะคะแอดสุยค่ะส่งแนวทางเด่นคือ 10 13 15 30 35 แล้วก็ 50 นะคะ A 5005 3553 ก็ หรือจะเป็น 1551 ก็เห็นหน้าค่าตาอยู่พอสมควรนะคะรู้สึกจะเตะตาแล้วล่ะค่ะ
มาดูในส่วนทางของขุนพันธ์นำโชคกันต่อนะครับ ซึ่งขุนพันธ์นำโชคในงวดแล้วเข้าเฉพาะเลขเด่นนะครับ1กับ8นะครับ ส่วน 2 ตัวก็หลุดนะครับ ส่วน 3 ตัวก็เฉียดไปเหมือนกันนะครับ เกือบจะมาชุด 3 ตัวโต๊ดงวดนี้นะครับขุนพันธ์นำโชคให้เลขเด่นคือ 73180 นะครับ ให้เน้นสุดคือ 1 กับ 8 2 ตัวคือ 13 14 15 16 17 18 93 94 95 96 97 กับ 98 ชุด 3 ตัวนะครับคือ 914 915 916 917 314 315 316 กับ 317 นะครับ เป็นทางทั้งหมดของขุนพันธ์นำโชค
2ตัวล่างบ้างงวดที่แล้วให้18นะครับ14 15 16 18มางวดนี้2ตัวล่างให้40 41 42และ49นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ40 41 42และ49
มาดูที่สูตรของอาจารย์นันนะคะ ก็เป็นแนวทางนะคะ เลขติดล่างนะคะ ให้ไว้ 4 ตัวนะคะ มีเด่นเลข 0 เลข 2 เลข 3 เลข 9 นะคะ จากสูตรที่อาจารย์นันลงไว้ให้ดูนะคะ สูตรนี้เขาเข้ามา 8 งวดติดยังไม่หลุดนะคะ ท่านไหนชอบสูตรก็ให้เก็บแนวทางไว้ดู